วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
อาร์เซนอลปืนใหญ่เอาชนะได้ 5 จาก 6 นัดหลังสุดที่พบสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกเสมอ 1 ซึ่งรวมถึงตลอด 3 เกมหลังสุดด้วย มันเป็นสถิติชนะติดต่อกันยาวนานที่สุดในการพบสเปอร์ ตั้งแต่เคยทำไว้ 5 นัดติดในช่วงเดือนมกราคมปี 1987 ถึงมกราคมปี 1989 มิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปน เจอปัญหาใหญ่เมื่อจะขาดกาเบรียล มากัลเญส ที่บาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่ามาจากการรับใช้ทีมชาติบราซิล นอกจากนี้ริคคาโด คาลาฟิออรีก็ยังไม่สามารถกลับมาซ้อมได้เลย แต่กาเบรียล มาติเนลลี่ วิกตอร์โยเกเรส และโนนี่มาดูเอเก้มีลุ้นกลับมาเป็นตัวเลือกได้ ทว่ามาตินโอเดการ์ด ไคฮาแวส และกาเบรียลเชซุส ยังชวดเหมือนเดิม สเปอร์ ไก่เดือทองแพ้ 7 จาก 9 นัดหลังสุดที่พบอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีก ชนะ 1 เสมอ 1 มันเท่ากับจำนวนที่พวกเขาแพ้ปืนใหญ่ จากการพบกัน 25 ครั้งก่อนหน้านั้น โทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กการันตีเองว่าปาปซา ลูคอสเบิร์กวัล และลองดันโกโลมูอานีสามารถมีส่วนร่วมในเกมนี้ได้ โดยรายหลังจะใส่เครื่องป้องกันใบหน้า ในรายของมูฮัมเหม็ดคูดุส อาชีเกล โกตะทากาอิ เบนเดวิส และลาดูดากุชิน กลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ยังขาดโดมินิกโซลันกี้ อีฟบิซูมา เดยันคูลูเซฟสกี้ และเจมส์แมดิสันเหมือนเดิม 11 ตัวจริงตามคาด อาร์เซนอล 4-3-3 ดาวิด รายา ยูเรียน ทิมเบอร์ กาเบรียล มอสเกรา วิลเลียม ซาลิบา ไมลูสเกลี่ เอเบราชี เอเซ่ มาติน ซูบิเมนดี เดแคนไรส์ บูกาโย ซากา มิเกล เมริโน เลอันโด ทรอสซาร์ด สเปอร์ 4-2-3-1 กูเยโม วิคาริโอ เปโดร ปาโร คริสเตียน โรเมโร มิกกี้ ฟานเดอร์เฟน เจสเบน ชาวปารินยา โรดิโก เบนตันคู มูฮัมเหม็ด คูดูส ชวีซิมอน ริชาลิสัน รองดันคูโดมูอานี ผู้ตัดสิน ไมเคิล โอลิเวอร์ อาร์เซนอลแข็งแกร่งอยู่แล้วยามเล่นในรัง แม้สเปอร์จะไม่ยอมง่ายๆ เนื่องจากเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ทว่าด้วยสถิติพบกันช่วงหลังปืนใหญ่ก็ข่มมาโดยตลอด เชื่อว่าเกมนี้ก็ไม่ต่างจากเดิม และเจ้าถิ่นก็น่าจะเอาชนะได้ แต่ระวังสกอร์จะแค่เฉือน ผลที่คาด อาร์เซนอลชนะสเปอร์ 2-1